สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีวันใกล้ปีใหม่วันนี้นะคะ วันที่สามสิบ วันนี้มาทำงาน อยู่ในชุดยูนิฟอร์ม วันนี้มา มาสับหญ้านะคะ สับหญ้า ไม่ใช่สับหญ้า สับ ตอฟาง ตรงนี้จะปลูกข้าวโพดนะคะ จะปลูกข้าวโพด ข้าวโพดอะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ ข้าวโพดภาษาญี่ปุ่น ข้าวโพดญี่ปุ่นนะคะ มีสาวสวยท่านหนึ่ง ซื้อพะเมล็ดพันธุ์นะคะ ส่งมาให้แม่แหลม ปลูกลองดู ก็จะปลูกลองดูนะคะ ขั้นตอนก็คือเนี่ยค่ะ สับตอฟางออกก่อน ตอฟางข้าวเราที่อยู่ที่นาเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เราเราจะว่างไหมก็ไม่ค่อยว่าง ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็จะไปซื้อกับข้าวนะคะ เตรียมทำบุญพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมี มีเหมือนเหมือนบุญนะคะ บุญ บุญปีใหม่ พระอาจารย์บอกว่าให้ทำกับข้าว ครอบครัวละหนึ่งหม้อ ครอบครัวละหนึ่งหม้อ แต่ว่ามันก็เนาะ ตามตามศรัทธานั่นแหละ ก็ตามศรัทธา แต่ว่าเน้นๆครอบครัวละหนึ่งหม้อนะคะ เราก็ จะทำ จะทำขนมจีนนะคะ มีมีคุณน้า มีคุณน้าท่านหนึ่ง เป็นเจ้าภาพขนมจีนนะคะ แล้ว ของแม่แหลมก็จะเป็นกับข้าวนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไร จะทำพะโล้หรือว่าจะเป็นต้มยำปลา เดี๋ยวตอนบ่ายจะไปตลาดกับผู้ใหญ่ จะมีขนมจีนขนมจีนนะคะ ขนมจีนก็คือเป็นสัญลักษณ์ของ เขาบอกว่าเป็นเส้นนะคะ งานบุญต่างๆ งานบุญต่างๆจะมีขนมจีน เขาถือกันว่าขนมจีนนี่เป็นเส้น ก็จะให้อ่าเส้นอะไรต่างๆ หมายถึงยืดยาวอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้บุญใหญ่บุญยาวเป็นบุญร่วมกัน ทำบุญด้วยขนมจีนก็จะเป็น มีมิตรภาพสัมพันธ์ที่ยาว ที่ยาวไกลยาวนานอะไรประมาณนี้ค่ะ เป็นความเชื่อ ก็ตอนนี้มาทำงานตรงนี้ก่อน จะให้เสร็จก่อนปีใหม่นะคะ เรามีน้ำค่ะ มีน้ำที่เราต่อมาจากบนภูเขา บนภูเขาประพาง ตอนนี้ก็คือตาสิงเอาเอาน้ำน่ะ ใส่ปลูกมันอยู่ พอแม่แหลมทำตรงนี้เสร็จ สับตอฟางสับอะไรเสร็จ ก็จะเอามาใส่ตรงนี้ เดี๋ยวจะให้รถไถเขาไถ ก็น่าจะบริเวณประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่งงาน มีถั่ว ถั่วเละญี่ปุ่นด้วยกับข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดญี่ปุ่น เดี๋ยวจะไปศึกษาวิธีปลูก ใน YouTube นะคะ ว่าเขาปลูกกันอะไรยังไงจะทดลองปลูกดูนะคะ ถ้าประสบผลสำเร็จอาจจะทำเป็นอาชีพเสริม ในปีหน้านะคะ ช่วงที่เราเก็บเกี่ยวข้าว เพราะว่าเรามีน้ำ เรามีน้ำนะคะ น้ำของเราตรงนี้นี่ จะไม่แห้ง แต่ว่ามันต้องดูแลนะคะ จะขึ้นไปดูแลบ่อยๆ บนเขาอ่ะ บนเขาภูประพาง ก็เลย เนี่ยค่ะ ลองลองปลูกดู แต่ก่อนก็จะปลูก ปลูกข้าวโพดเนี่ยค่ะ ข้าวโพดต้ม ข้าวโพดอะไร แต่สองปีแล้วที่ที่ไม่ได้ปลูกงานยุ่งนะคะ อันนี้ก็คือ มีคนสวย คนสวยส่งมาให้ ให้ลองปลูกดู คือ อ่า อยากจะส่งเสริมให้แม่แหลมมีอาชีพ ในช่วง หลังเก็บเกี่ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ พื้นที่นาของเราจะว่าง บางคนเขาก็จะปลูกมันสำปะหลังนะคะ หลังจากเก็บเกี่ยวเขาจะปลูกมันสำปะหลัง แต่เราอะ นาเราอยู่สูง เวลา เวลาเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังที่ปลูก ปลูกช่วงหลัง หลังเราเกี่ยวข้าวก็คือมันเราจะต้องไปไปถอนช่วงหน้าฝน ทีนี้ทางขึ้นมานาเราอ่ะ มันจะลำบาก ถ้าหน้าฝนมันจะขึ้นมาลำบากมากนะคะ เป็นรถเป็นอะไรหนักๆ เราก็เลยไม่ปลูกดีกว่า แต่สิงห์นะอยากปลูก ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จ แม่แหลมก็เลยบอกว่ามันต้องมองถึงอนาคตด้วย การปลูกอะมองถึงอนาคตด้วยว่าช่วงที่เราเก็บเกี่ยวช่วงที่เราถอนมันน่ะ เราจะลำบากมาก ถ้าเป็นที่นาที่ติดถนนใหญ่ เออแบบนั้นนะได้ เพราะว่าเราต้องไปถอนช่วงเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาเราต้องถอนละ เพราะว่าเรา เราจะต้องมาดำนาใช่ไหมคะ เราก็ต้องถอนก่อนที่จะดำนา ทีนี้ช่วงนั้นมันหน้าฝนพอดี การถอนการอะไรมันต้องใช้กำลังคน ก็เลยตาสิงก็เลยยอมแพ้เหตุผลของแม่แหลมก็เลยไม่ปลูก ก็เลยจะมาลองปลูกข้าวโพดดู ข้าวโพดทั่วไปก็ปลูกได้นะคะ ปีก่อนๆแม่แหลมก็ปลูก แต่ว่าการขายการอะไรนี่ ถ้าปลูกแค่พอกิน มันก็กินนะกับแบ่งเพื่อนบ้านบ้าง ขายบ้างสิบยี่สิบ แต่สิงแล้วก็เลยขี้เกียจ อันนี้จะลองจะลองปลูกดูนะคะ เป็นข้าวโพด ข้าวโพดญี่ปุ่น ที่เขากินอะไรนะ กินกินดิบกินอะไรโดยที่ไม่ต้องต้มอะค่ะ ประมาณนี้แหละ เท่าที่แม่แหลมอ่านๆดูนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำงาน แต่ก่อนที่จะทำงานก็ต้องทำคลิปก่อน เพราะว่าอันนี้ก็คืออาชีพอีกอย่างหนึ่งของของแม่แหลมในช่วงนี้ อาชีพ YouTube ยูทูบเบอร์ นะคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูพื้นที่นิดนึง ตรงนี้แหละค่ะ จะทำความสะอาดวันนี้ พอสับเสร็จนะคะ สับเสร็จก็จะกวาด กวาดออก เวลาไถเวลาอะไรก็ มันจะสะอาดนะคะ คือเตรียมฝุ่นไว้ละ คือนาแบบนี้นี่ถ้าเราไม่มีอ่าฝุ่นแบบ มูลสัตว์อะไรนะ ขี้วัวขี้ไก่แบบนี้ค่ะ มันมันจะไม่ค่อยงาม เราก็ต้องเตรียมคือขี้ไม่ขี้วัวก็ขี้ไก่ ตอนนี้หาขี้ไก่เพราะว่าขี้ไก่นี่จะจะงามเร็วมาก แต่ยังไม่ถึงรอบที่ที่เขาจะมาส่งคือต้องสั่งมาจากที่อื่น นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปลองติดต่อหมู่บ้านข้างๆถ้าทัน ถ้าไม่ทันก็จะเอาขี้วัว ขี้วัวมาลองพื้นก่อนที่เราจะปลูกนะคะน้ำเรามี เดี๋ยวจะทดลองนะคะถ้าประสบผลสำเร็จก็น่าจะเป็น อีกอาชีพหนึ่งนะคะอาชีพเสริมของแม่แหลมในช่วง หลังเก็บเกี่ยวในปีหน้านะคะลองปลูกนิดนิดนึงก่อน ว่าจะประสบผลสำเร็จไหม สาวสวยบอกว่าถ้าแม่แหลมปลูกและประสบผลสำเร็จไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้ขาย น้องเขาจะหาตลาดหาอะไรให้นะคะก็ลองปลูกดู เพราะว่าเราปลูกทั่วไปก็อย่างที่แม่แหลมบอกค่ะเป็นข้าวโพด ต้มกินธรรมดาแบบนี้ นะคะ พันธุ์ข้าวโพดนี่ก็ค่อนข้างแพงพอสมควรนะคะ <laughs> ดูจากที่ น้องเขาส่งมาให้นี่ก็ไม่ได้เยอะนะไม่ได้เยอะแต่ ราคาก็หลักร้อยหลักอะไรอยู่เดี๋ยวทดลองปลูก เป็นถั่วเละด้วยนะคะถั่วเละกับข้าวโพด เนี่ยค่ะ จะสับตัวฟาง นี่จะเหมือนแห้งแล้งนะคะแต่เรามีน้ำ พอเราสับเราอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเอาน้ำมาใส่ เอาน้ำมาใส่ให้เปียกชุ่มอย่างดีแล้วก็ ไถ ให้รถไถเข้ามาไถคือไถนี่เราจะไถสวนอยู่แล้ว ก็เลยจะให้เขามาไถให้ด้วยพอเราไถ เราไถแล้ว ถ้าเราจะทำยกล่องนะคะเราก็หว่านหว่านพวกขี้ไก่ขี้วัวก่อน แล้วก็ยกล่องถ้าข้าวโพดนี่จะต้องยกล่องนะคะยกล่องปลูก เวลาต่อไปนะคะเวลาเราเอาน้ำใส่เราไม่ต้องใช้สปริงเกอร์แล้วก็เอาเข้า เอาเข้าในร่องเลย ปล่อยน้ำเข้าในร่องก็จะชุ่มชุ่มชุ่มนะคะ นะ มาค่ะมาเป็นกำลังใจให้เยทู ให้เยทู ทำงาน สำเร็จก่อนเที่ยงคือจะจะให้เสร็จก่อนเที่ยง สับตรงนี้ค่ะตอนบ่ายนี่เราต้องไปซื้อกับข้าวมาทำบุญพรุ่งนี้ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจแม่แหลมแล้วก็ขอบคุณสาวสวยเจ้าของพันธุ์ถั่วเละกับ ข้าวโพด ข้าวโพดญี่ปุ่นซึ่งแม่แหลมไม่เคยกิน <laughs> ยังไม่เคยกินนะคะเดี๋ยวมารอดูนะคะมารอดูว่า ตาสิงคนที่จะปลูกคือตาสิงนะ เพราะว่าทุกอย่างในตาสิงจะเป็นคนปลูกแล้วเขาจะปลูกอะไรแล้วจะงาม เดี๋ยวมารอดูนะคะว่า จะสวยงามตามท้องเรื่องไหม สวยงามพระรามเก้าไหมขอบคุณเจ้าของพันธุ์ข้าวโพดกับพันธุ์ถั่วเละด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวทำงานก่อน เดี๋ยวใกล้เที่ยงเราเรามาไลฟ์ เรามาไลฟ์ทำงานตรงนี้ก่อน บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ